ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่าน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master Ming 6666 ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง โหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24ให้เขาหาให้ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 23 พฤศจิกายน เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 29 พฤศจิกายนนั้น ต้องบอกให้ฟังแบบนี้ครับว่าเป็นสัปดาห์หนึ่งทีเดียวที่ชาวลัคนาราศีมังกร ได้รับโยกเกณฑ์ที่ดีนะครับจากดาว สุภเคราะห์ใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นดาวพฤหัสที่ไปทับลัคนาราศีมังกรอยู่แล้วก่อนหน้านี้ตั้งแต่วันที่ 14 พฤศจิกา แล้วก็ดาวศุกร์ที่ไปลอยอยู่ในภพลอยกลางฟ้าได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีไปลอยอยู่ในภพการงาน แล้วก็ดาวพุธที่เพิ่งขยับย้ายนะครับมาอยู่ในภพลาภะของชาวลัคนาราศีมังกรอีก นะครับเท่ากับว่าชาวลัคนาราศีมังกรนั้นจะประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานเป็นอย่างดี ติดต่ออะไรในสัปดาห์หน้านี้ดูเหมือนกับว่าจะได้รับความสำเร็จอย่างเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเหตุผลเพราะว่าดาวมันเอื้อเหลือเกินครับไม่ว่าจะเป็นดาวศุกร์ที่ไปอยู่ในภพลอยกลางฟ้าของชาวมังกรที่เขาเรียกว่าภพกัมมะ หรือภพที่10นั่นเองนะครับ วันจันทร์และวันอังคารวันจันทร์ที่23อังคารที่24เป็น2วันที่ดีมาก เป็น2วันที่ชาวลัคนามังกรควรจะหยิบฉวยโอกาสตรงนี้ในการติดต่อหรือทำอะไรให้มันสำเร็จผล ถ้าคุณมีแพลนอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งในสัปดาห์ที่แล้วก็ให้เลือกในวันที่ซินแสหมิงได้พยากรณ์ให้ฟังไปแล้วตรงนี้นะครับ วันที่ไม่ดีคือวันพุธนะครับวันพุธที่25เป็นวันหนึ่งที่ชาวมังกรจะหงุดหงิดแทบจะทั้งวัน มีเรื่องเข้ามาทำให้จุกจิกหงุดหงิดไม่ค่อยพึงพอใจในวันพุธที่25ต่อไปถึงวันพฤหัสที่26นะครับและวันศุกร์ที่27เป็น2วันที่จะเปลี่ยนแปลงกลับมาในทิศทางที่ดีติดต่ออะไรจะได้รับความสำเร็จธุรกิจติดต่อทางไกลต่างประเทศจะได้รับความสำเร็จอย่างดีมาก และวันเสาร์ที่28และอาทิตย์ที่29ก็เป็น2วันที่ชาวลัคนาราศีมังกรแฮปปี้และมีความสุขกับมันมากยิ่งขึ้น ส่วนในเรื่องของความรักนั้นต้องบอกว่าภาพรวมๆถือว่าชาวมังกรจะเริ่มสบายใจขึ้นนะครับ ผมเคยพยากรณ์ไว้ก่อนหน้านี้ว่าชาวลัคนามังกรนั้นความรักยังไม่ลงตัวถึงตรงนี้ก็ยังไม่ลงตัวแต่ว่ามันมีความรู้สึกสบายใจขึ้น เราไม่รู้สึกจุกจิกใจกับมันมากเหมือนกับช่วงอาทิตย์2อาทิตย์ที่ผ่านมาเราสบายใจขึ้นไม่ว่าจะเป็น ความคิดของตัวเราเองหรือว่าสิ่งรอบๆข้างมันทำให้เรามีความรู้สึก แฮปปี้กับมันมากยิ่งขึ้น ใครที่มีคู่หรือมีคนรักหรือกำลังชอบกันอยู่นะครับในสัปดาห์หน้านี้ ดาวที่โคจรแบบนี้นั้นนะครับถ้าจะมีการพูดคุยหรือเจรจาอะไรกันก็ตามให้พูดคุยไปในลักษณะ อย่าไปคุยในลักษณะเรื่องที่มันเป็นการจับผิดหรืออย่าไปคุยในลักษณะเรื่องที่มันไปคุยแค่ไอ้เรื่องเก่าๆนะครับให้พยายามคุยไปในเรื่องที่ดี เรื่องที่มันจะส่งผลดีต่อคุณและคนที่คุณรักต้องอธิบายให้ฟังแบบนี้อย่าไปคุยอะไรที่เป็นการคุยถอยหลังไปในเรื่องที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะทำผิดหรือไม่แฮปปี้แล้วไปขุดคุยทำให้มันเกิดจุกจิกใจขึ้นมา ส่วนคนที่ยังโสดอยู่สำหรับชาวมังกรนั้นสัปดาห์หน้านี้เป็นสัปดาห์ที่ดีนะครับ เป็นสัปดาห์ที่ชาวมังกรดาวศุกร์โคจรอยู่ในภพลอยกลางฟ้ามีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็นและยังได้ตำแหน่งที่เขาเรียกว่าเป็นปัญจมหาบุรุษโยค ดาวใดที่เป็น1 4 7 10กับลัคนาแล้วได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดหรือได้ตำแหน่งเป็นเกษตร นะครับได้ปัญจมหาบุรุษโยคเป็นโยคเกณฑ์ที่ยิ่งใหญ่เป็นโยคเกณฑ์แห่งความสำเร็จฉะนั้นสัปดาห์หน้าก็ถือเป็นสัปดาห์ที่ดีของชาวลัคนามังกรอย่างมากทีเดียว ส่วนสีสันของเครื่องแต่งกายหรือเสื้อผ้ากางเกงกระโปรงนะครับสีที่ควรใช้จริงๆในสัปดาห์หน้านี้ ก็ควรจะเป็นสีที่ออกไปทางโทนสีดำหรือสีขาว นะครับสีดำหรือสีขาวไปเลย จะเป็นชุดดำหรือออกไปทางขาวดำ ก็ได้ นะครับนี่คือชุดที่เหมาะนะครับกับการเจรจาติดต่อในเรื่องของการงานหรือแม้แต่จะเป็นการนัดเดทกับเพศตรงข้ามก็ตามเป็นสีที่ให้คุณประโยชน์ให้โชคอย่างยิ่งขอให้โชคดีสวัสดีครับ ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล